สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะย่าจ๋ามาแล้วย่าจ๋ามาแล้ว lifestyle ย่าจ๋าสวีเดน พี่น้องค่ะมื้อนี้มากับบรรยากาศหนาวๆเบิ่งในใส่เสื้อหุ้มคอเลยค่ะ พี่น้องค่ะมาสิพามาเบิ่งหยังตามกันมาค่ะ พี่น้องค่ะ ย่าจ๋ามาน้องเจ้าของร้านเชิญพนักงานเก่ามาเลี้ยงปีละครั้งค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดูอาหารเกิดมื้อนี้อาหารเกิด พี่น้องค่ะสิตำถาดพุ่นน่ะ แล้วเบิ่งแน่น้องเจ้าของร้านเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยน่าฮักคือหยังนี่ ตั้งแต่วันแรกจนฮอดวันสุดท้ายนี่เลยค่ะ พี่น้องค่ะน่าฮักน่าฮักน้องเพิ่นตำถาดพุ่นน่ะเบิ่งในส้มตำเพิ่นก็เตรียมไว้เรียบร้อยพุ่นน่ะเสียย่าจ๋าไม่เป็นผู้ตำพุ่นน่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมาเมืองนอกบ่มีครกบ่มีสากบ่มีหวดนึ่งข้าวมาบ่ฮอดสวีเดนเด้อค่ะ เด้อ
แม่นบ่คะ
<laughs> จ้าอันนี้คือแม่จ๋ามาฮอดย่างบักคักเลยค่ะ
ทุกอย่างมีครบ
<laughs> มีครบเลยทุกอย่างมีครบปลาแดกขี้ล่าเหม็นบ่ได้คันเหม็นไล่หนีเลย <laughs> เพิ่นบ่ได้ไล่เฮาหนีเฮาไล่เพิ่นหนี <laughs> ไล่เพิ่นหนีไปไงไล่เพิ่นหนีออกจากครัว <laughs> มันไล่หนีไปทางอื่นเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อไล่หนีจากครัวคันเหม็นปลาร้าออกไปอยู่ข้างนอก
แม่นอยู่ค่ะ
<laughs> หมู่ข่อยสิกิน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่นอาหารของที่เพิ่นกินบัดนี้พี่น้องค่ะตามมาค่ะ
Ska du filma honom nu?
Ja, det
อ๋อ det jag spelar YouTube
hela tiden.
<laughs> Hela tiden.
Ta på dig en mask.
Ja.
อ๋อ
<laughs>
โอ้ det var jättegott älskling.
Ja, det är gott.
เด้นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมาย่ำแล้วก็กินเบอร์9 number นี่เยีย number นี่เยีย
Mm.
เออ
Alltid med nio.
Kyckling junesås
Mm.
och jättegott. Mycket gott till honom han äta. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> กินหิวให้เพิ่นกินก่อนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หรือมาเจอลูกค้าเก่าเพิ่นมากินประจำคือกันนี่อันนี้คือเบอร์9ค่ะ พี่น้องค่ะผัดไก่ใส่ไอ้ซอสไอ้ถั่วค่ะ ซอสที่กินกับไอ้ไก่สะเต๊ะล่ะค่ะ พี่น้องค่ะคันมาเฮ็ดงานอยู่นี่คือแม่จ๋าเป็นคนที่เฮ็ดประจำคือเฮ็ดไอ้ไก่สะเต๊ะค่ะ พี่น้อง <laughs> ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดงานนำน้องเพิ่นใกล้สิยุ่นแล้วเพิ่นเลยเชิญมากินข้าวนำกันค่ะ พี่น้องค่ะถูกรับเชิญมื้อนี้ถูกรับเชิญ นี่ร้านน้องเพิ่นก็มีสลัดจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องตั้งแต่ตอนอันยาจ๋ามาเฮ็ดงานก็มีสลัดจั่งซี้คือกัน ค่ะ พี่น้องค่ะมีสลัดกินกินแล้วสบายท้องค่ะ พี่น้อง อันยาจ๋าติดสลัดนี่ล่ะเพราะว่าคันอยู่บ้านคือกันคันบ่ได้กินผักก็คือจั่งบ่ได้กินอาหารเนี่ยเด้อค่ะ พี่น้อง นี่เป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ เด้อสลัดสลัดสลัด มาแล้วค่ะพี่น้องส้มตำยั่วๆค่ะพี่น้องส้มตำยั่วๆ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แม่นสิเทิงกินเทิงเพิ่นว่าแล้วเจ้านายเพิ่นว่าแล้วกินบ่เบิดห่อเอาเด้อว่าซั่นโอ้ยจะแม่นดีคักแน่ดีแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยยายจ๋าก็บ่ตายย้อนบ่นี่ล่ะ
แบ่งกันอ้วน
มาถึงสวีเดนก็มาถึงบ่อนนี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะหม่องนี่ล่ะ มาก่อร่างสร้างแปลงแม่จ๋าก็ได้เงินได้ทองไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนสู่ลูกสู่เต้าอยู่มุมดินมุมหญ้า นี่ล่ะพี่น้องนี่อาหารก็บ่ตายย้อนบ่อนนี่ล่ะนี่อาหารไทย นี่ล่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ยายจ๋าก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะเอาต่อไปสิพากันไปเบิ่งคลิปหยังไปเบิ่งบ่อนใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ยายจ๋าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะให้พวกเจ้าสุขีมั่นเสมอมั่นเครือเก่าอย่าได้แก่ได้เฒ่าความสุขเจ้าให้หลั่งมาให้พวกเจ้าสุขีมั่นเสมอมั่นเครือใหม่อย่าได้เจ็บได้ไข้ความจนให้อย่าสิมีขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ไปใกล้ไปไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ค่ะ